มือลง
ลำดับต่อไปครับ
วชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ตรงหน้าประหยัด มือลงเอากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ตรงหน้าประหยัด มือลง
รีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายวุฒิพงศ์สุภคนิต รองผู้ส่วนราชการ พร้อมด้วยข้าราชการ ทหาร ตำรวจพระสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมจิตสำนึกต่อสาธารณะ รักบ้านเมือง และรู้รักสามัคคีดา สยามบรมราชกุมารี ปวงข้าพระพุทธเจ้า ข้าเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
น้ำดื่มนะครับ ทุกท่านมารับได้ที่บริเวณนะครับ ด้านหน้าสารกลางจังจะไม่รับผิดชอบนะครับ ขออนุญาตให้ท่านได้นำออกณตอนนี้เลยครับ
ร่วมมือ ขยับรถ พื้นที่ครับจะมีเทศบาลเมืองปากแพรกนะครับอำเภอเมืองหน่วยงานความมั่นคงนะครับ ร่วมในการปฏิบัติครับโซนซีครับโซนซีจะอยู่บริเวณด้าน
สารกลางหลังเก่านะครับ ยาวไปจนถึงเรือนจำเลยนะครับ
ปลอดภัยนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ